ว่าด้วยเรื่องเส้นวาสนาในฝ่ามือนะคะ ฝ่ามือแรกที่อาจารย์นำมาให้ดูเป็นเส้นวาสนาที่มาจากเนินจันทร์และมาหยุดอยู่ที่ใต้เส้นสมอง เส้นนี้คือเส้นสมอง นี่คือเส้นสมองนะคะสำหรับเส้นวาสนาที่มาจากเนินจันทร์จะเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในเรื่องของอาชีพการงานค่ะ เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ การงานที่ทำมักจะเป็นงานที่ต้องใช้ความครีเอทีฟแล้วก็งานที่จะต้องเกี่ยวข้องกับความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างภาษา และนอกจากนี้นะคะ คนที่มีเส้นวาสนามาจากเนินจันทร์ยังมีดวงที่จะได้พบรักในต่างแดน หรือได้คู่ครองเป็นชาวต่างชาติต่างภาษา หรือต่างศาสนาด้วยนะคะ ถือว่าเป็นเส้นวาสนาที่ดี แต่เนื่องมาจากเส้นวาสนานะคะ มาหยุดอยู่ที่ เส้นสมอง นั่นหมายความว่าในช่วงอายุ 35 ของเจ้าชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านอาชีพการงานนะคะ อาจจะเปลี่ยนงานย้ายงาน หรือตกงานนะคะ เปลี่ยนสาขางานก็ได้ แต่จากนั้นมาจะเห็นได้ว่ามีเป็นเส้นวาสนามาจากเส้นสมองพุ่งขึ้นไปที่ เนินเสานะคะ ทุกเส้นที่พุ่งขึ้นไปที่เนินเสาเราจะเรียกว่าเป็นเส้นวาสนานะคะ เส้นวาสนาที่มาจากเส้นสมองแล้วขึ้นไปที่เนินเสาแต่อาจจะหยุดอยู่เพียงแค่เส้นใจ นั่นหมายความว่างานที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในช่วงอายุ 35 จะสามารถทำไปได้จนถึงอายุราวๆ 50 ไม่เกิน 55 ปีค่ะนะคะ และเป็นงานที่ดีขึ้นกว่าเดิม หลังจากการเปลี่ยนแปลงในช่วง 35 เป็นงานที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี เป็นงานที่ใช้สมอง เป็นงานที่ มีรายได้ที่ดีขึ้นนะคะ และก็เป็นงานที่ ไม่ลำบากนะคะ มีรายได้ดี งานไม่หนัก งานใช้สมอง งานไม่ลำบากนะคะ และมีความเป็นไปได้ว่าจะไม่ได้ทำงานแค่ด้านเดียวนะคะ มีเส้นวาสนาเล็กๆย่อยๆอยู่อีกหลายๆจุดนะคะ นั่นหมายความว่าจะมี รายได้เข้ามาหลายทางค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปอีกหนึ่งเส้นนะคะ เส้นวาสนาในมือนี้ เส้นวาสนาในมือนี้เป็นเส้นวาสนาที่ ผ่านที่ราบแห่งความลำบากแล้วก็มาหยุดอยู่ที่ใต้เส้นสมอง เส้นวาสนาที่มาจาก บริเวณกลางส้นมือนะคะ แล้วพุ่งขึ้นไปผ่านที่ราบแห่งความลำบากคือบริเวณนี้ นั่นหมายความว่า เจ้าชะตาจะเป็นคนที่ เหนื่อยในเรื่องของการทำงานต้องผ่านความเหนื่อยยากหรือลำบากนะคะแต่มีเส้นวาสนาอีกเส้นหนึ่งบางๆมาจากเส้นชีวิตพุ่งขึ้นไปตรงนี้เช่นเดียวกันมีเส้นวาสนา2เส้นนะคะเส้นวาสนาที่มาจากเส้นชีวิตนั่นหมายความว่าเป็นคนที่เก่งค่ะมีความสามารถนะคะสามารถพึ่งพาตัวเองได้ประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองนะคะส่วนเส้นวาสนาที่ผ่านที่ราบแห่งความลำบากก็จะต้องเหนื่อยในการทำงานนะคะ หาคนที่จะคอยสนับสนุน support ยากหน่อยต้องใช้ความอึดอดทนเก่งและความเชี่ยวชาญความสามารถของตัวเองในการที่จะประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองนะคะและมาหยุดอยู่ที่ใต้เส้นสมองการงานมีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะคะแต่ สำหรับมือนี้โชคดีตรงที่ว่าในมือนี้มีเส้นพุทธสวยเพราะฉะนั้นนะคะ มือนี้จะเป็นมือของคนที่ เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอาชีพการงานในช่วงอายุ 35 แล้วมาทำธุรกิจค้าขายเพราะมีเส้นพุทธสวยยาวชัดนะคะเส้นพุทธที่มาจากเนินสุขด้วย เส้นพุทธมาจากหลายทิศหลายทางมือนี้ดวงจะทำธุรกิจแล้วเจริญรุ่งเรืองนะคะธุรกิจที่ทำเนี่ยสามารถทำได้หลายแขนงหลายสาขาได้รับการอุปถัมภ์สนับสนุนจากครอบครัวหรือเป็นธุรกิจของครอบครัวหรือทำธุรกิจร่วมกับครอบครัวแล้วก้าวหน้ายั่งยืนรุ่งเรืองประสบความสำเร็จร่ำรวยจากการทำธุรกิจนะคะอีกทั้งในมือนี้ยังมีเส้นอาทิตย์สวยจึงเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาบารมีนะคะทำมาค้าขึ้นหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองร่ำรวยได้ ต่อไปนะคะเราจะไปอีกหนึ่ง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแบบนะคะเส้นวาสนาอยู่ไหน บางมากเลยค่ะหาแทบไม่เจอนะคะเส้นวาสนาค่อนข้างบาง อยู่ตรงนี้ค่ะเส้นวาสนามาจากเนินจันทร์ ตอนกลางนะคะแล้วก็ยาวขึ้นไปแล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งมาจากเส้นสมองนะคะ และตรงนี้ก็ใช่นะคะทุกเส้นที่ขึ้นมาที่เนินเสาใต้นิ้วกลางคือเส้นวาสนา เส้นวาสนานะคะที่มาจากเนินจันทร์แบบนี้จะเป็นคนที่ เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างแดนเกี่ยวข้องกับการเดินทางมีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์การงานที่ทำมักจะ มีการเดินทางพบปะผู้คนมากมายนะคะและเป็นคนที่มีความครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์นะคะทำงานได้หลากหลายรูปแบบนะคะเป็นงานที่ ใช้ ความสามารถของตัวเองนะคะแต่เป็นงานที่ไม่ลำบากเพราะว่าเส้นวาสนาเนี่ยบางไม่ได้แบบเข้มชัดนะคะเพราะฉะนั้นงานที่เขาทำเนี่ยจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับ การใช้สมองการใช้เทคนิควิธีการเทคโนโลยีนวัตกรรมความครีเอทีฟนะคะงานที่ใช้ การสื่อสารนะคะ communication การพบปะนะคะเพราะฉะนั้นถือได้ว่างานของเจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นงานที่ใช้ความสามารถนะคะใช้การสื่อสารการพบปะอีกทั้งโครงสร้างของมือนะคะเป็นมือที่เรียวยาวลักษณะแบบนี้เรียกได้ว่าเป็นมือของนักปราชญ์นะคะเป็นมือของคนที่จะสามารถที่จะใช้ทักษะในการสื่อสารการเจรจาสติปัญญาในการพูดคุยเจรจาหรือต่อรองนะคะได้เป็นอย่างดีเป็นมือของคนที่รักสวยรักงามชอบอะไรที่สวยๆงามๆพิถีพิถันปราณีตวิจิตรบรรจงนะคะเหมาะกับงานประชาสัมพันธ์งานที่จะต้องประสานงานพบปะผู้คนมากมายแล้วก็ใช้สมองในการทำงานนะคะเป็นงานที่ไม่หนักค่ะนะคะลักษณะมือลักษณะเส้นวาสนาแบบนี้จะไม่ชอบงานหนักนะคะไม่ชอบงานที่จะต้องออกแรงหรืองานที่จะต้องมีเหงื่อออกเยอะๆนะคะ อาบเหงื่อต่างน้ำอาบเหงื่อตากน้ำเนี่ยจะไม่ชอบจะไม่ใช่ลักษณะสไตล์ของคนที่มีมือและเส้นวาสนา บางๆแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปอีกหนึ่งมือ อีกหนึ่งเส้นวาสนา เส้นวาสนานี้นะคะเป็นเส้นวาสนาที่ มีด้วยกันหลายเส้นค่ะ เส้นวาสนามาจากหลายทิศหลายทางหลายเส้นนะคะ มาจากเนินจันทร์ด้วย เส้นวาสนาลักษณะแบบนี้จะเป็นคนที่ ก้าวหน้าแบบเป็นขั้นเป็นตอน อาชีพการงานไม่ได้ต่อเนื่องจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายหรือการเปลี่ยนสายงานแต่การงานเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถหลายอย่างสามารถที่จะหาเงินได้หลายทางและมีเส้นจากเนินจันทร์มาคำเส้นวาสนานั่นหมายความว่ามีดวงคนอุปถัมภ์สนับสนุนทางด้านอาชีพการงานให้เจริญรุ่งเรืองนะคะพบความสำเร็จก้าวหน้าได้เป็นอย่างดีและสามารถทำไปได้จนถึงวัยเกษียณเลยค่ะเพราะว่าเส้นวาสนายาวมาจนสุดเนินเสานะคะและถ้าเกิดเกษียณแล้วนะคะถ้ายังมีไฟที่จะยังทำงานก็ยังคงหาเงินได้อยู่นะคะไม่หยุดอยู่ที่อายุ 60 สามารถทำไปได้เรื่อยๆจนถึงอายุ 65 หรือ 70 นะคะเพราะเส้นวาสนาเนี่ยยาวไปจนสุดเนินเสาเลยนะคะและก็เป็นคนที่ ทำงานได้หลากหลายรูปแบบมีรายได้เข้ามาหลายทางนะคะอันนี้เหมาะสำหรับงานประจำหรืองานที่ใช้วิชาชีพนะคะเพราะในมือนี้จะไม่เห็นเส้นพุทธนะคะเส้นพุทธไม่ค่อยโดดเด่นจะมีแบบบางๆอยู่บนเนินพุทธลอยๆนะคะเพราะฉะนั้น มือนี้ลักษณะเส้นวาสนาแบบนี้เหมาะสำหรับดวงคนทำงานประจำหรืองานที่ใช้วิชาชีพของตัวเองนะคะแล้วก็เกี่ยวข้องกับ ต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศได้ด้วยนะคะ มาอีกหนึ่งเส้นวาสนาค่ะเส้นวาสนาแบบนี้นะคะมาจากเส้น ชีวิตค่ะแล้วก็บางกระท่อนกระแท่นนะคะ สำหรับเส้นวาสนาแบบนี้จะเป็นคนที่ต้องพึ่งพาตัวเองค่ะนะคะในการทำงานไม่ค่อยที่จะได้รับการ support ส่งเสริมสนับสนุนจาก คนอื่นนะคะจะต้องยืนหยัดด้วยลำแข้งของตัวเองประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองและมีแนวโน้มว่าจะทำงานไปถึงเพียงแค่อายุ50นะคะสูงสุดไม่เกิน55ปีจะต้องมีการหยุดนะคะหรือ retire ละนะคะไม่ต้องแบกรับ ภาระหรือว่าหน้าที่รับผิดชอบอะไรมากมายแล้วนะคะสำหรับเส้นวาสนาลักษณะแบบนี้นะคะ อีกหนึ่งเส้นวาสนา เส้นวาสนานี้นะคะเป็นเส้นวาสนาที่มาจากเส้น ชีวิตยาวขึ้นไปจนถึงเส้น ใจแล้วก็มีเส้นจากเนินจันทร์เข้ามาค้ำเส้นวาสนานะคะและก็มีเส้นวาสนามาจาก เส้นชีวิตนะคะพุ่งขึ้นไปทางบริเวณเนินพฤหัสอันนี้ก็ถือว่าเป็นมือของคนที่เก่งนะคะ คนที่เก่งในเรื่องของอาชีพการงานมีการงานที่มั่นคงค่ะนอกจากเก่งแล้วการงานที่ทำเนี่ยยังมีความมั่นคงนะคะแล้วก็ได้รับการสนับสนุน support จากคนภายนอกก็คือเจ้านายก็ได้หรือ connection อุปถัมภ์สนับสนุนดีนะคะ ทำให้เขาประสบความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงานได้เป็นอย่างดีอีกทั้งเขายังมีเส้นแยกจากเส้นวาสนาพุ่งขึ้นไปที่เนินอาทิตย์นะคะบริเวณใต้นิ้ว นางเรียกว่าเนินอาทิตย์และพุ่งขึ้นไปลักษณะแบบนี้ไปที่เนินพุธบริเวณใต้นิ้วก้อยเรียกว่าเนินพุธนี่เรียกว่าเป็นเส้นวาสนาที่ดีเส้นวาสนาถ้ามีเส้นแยกลักษณะแบบนี้นะคะไปทางเนินอาทิตย์ก็จะการงานจะได้ก้าวหน้ารุ่งเรืองนะคะมีบุญบารมีสูงส่งนะคะทำให้ได้อวยยศได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนนะคะมีลูกน้องลูกจ้างมีบริวารนะคะมีอำนาจในตัวเองร่ำรวยนะคะและเส้นแยกไปทางเนินพุธนั่นหมายความว่าการงานที่ทำนั้นจะเป็นงานที่มีรายได้ที่ดีสามารถได้รับผลประโยชน์ตอบแทนที่คุ้มค่านะคะหรือ สามารถทำงานที่ทำให้ได้ผลตอบแทนได้กำไรนะคะ หรือได้ค่าจ้างสูงๆ เพราะเป็นคนที่เก่งและมีความสามารถ และยังเป็นคนที่มีชื่อเสียง มีบุญบารมี มีคนอุปถัมภ์ support มี connection ที่ดี ถือว่าเป็นเส้นวาสนาที่ดีนะคะ แต่เนื่องมาจากเส้นวาสนาเนี่ยจะมาหยุดอยู่แค่เส้นสมองขออภัยค่ะ เส้นใจ เพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้ว่ามีโอกาสที่จะ early ตอนอายุ 50 หรือสูงสุดไม่เกินอายุ 55 นะคะ เพราะว่าเส้นวาสนาเนี่ยไม่ได้ไปต่อบนเหนือจากเส้นใจแล้วนะคะ ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุน้อยนะคะ 35 35 40 50 เนี่ย สามารถที่จะหาเงินเก็บเงินได้นะคะ สามารถที่จะ early ได้ก่อนอายุ 60 ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้อาจารย์ก็ต้องขอจบการบรรยายในเรื่องของเส้นวาสนานะคะ ใครที่สนใจในเรื่องของศาสตร์การดูลายมือสามารถที่จะศึกษาจากสิ่งที่อาจารย์ได้นำมาถ่ายทอดนะคะ ซึ่งมีคลิปทำออกมาเนี่ยเยอะแยะมากมายนะคะ ศึกษาเรียนรู้แล้วเอาไว้ดูลายมือตัวเองนะคะ เพื่อที่จะดูว่าแผนที่ชีวิตในฝ่ามือของเรานั้นเป็นอย่างไร โดยเฉพาะเรื่องที่อาจารย์นำมาพูดในวันนี้ก็คือเรื่องของเส้นวาสนา เส้นวาสนาก็คือการงานนะคะ แต่นอกจากเป็นเรื่องที่บ่งบอกเรื่องการงานแล้ว เส้นวาสนายังบ่งบอกถึงที่มาของคู่ครองได้ด้วยนะคะ ถ้าเส้นวาสนาที่มาจากเนินจันทร์นะคะ การที่จะมีโอกาสได้พบคู่ครองเป็นชาวต่างชาติต่างภาษา ก็มีโอกาสสูงหรือพบรักในต่างแดนนะคะ หรือได้คู่ครองเป็นคนที่ต่างศาสนานะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็คงจะต้องจบการบรรยายนะคะ ความรู้เกี่ยวกับวิชาหัตถศาสตร์ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ วันนี้ kru.A ปัทมพรแห่งช่อง 9Payakon ต้องขอลากันไปก่อน พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ